ที่หนึ่ง สร้าง เส้นตรง CD ให้ผ่านจุด E และขนานกับเส้นตรง AB แสดงว่าเส้นตรงที่หนูเอามาตัดขวางนี้ เส้นขนานนี้ต้องชื่ออะไร C อะไร CD เท่านั้น ก่อนอื่น เขาให้หนูขีดอะไร ขีดเส้นตัด จากจุด E เดี๋ยวคุณครูจะให้มันเป็นมุมแหลมบ้างนักเรียนดูนะ หนูอยากให้มันเป็นมุมอะไร หนูก็ขีดไป จะแหลม ไม่ป้าน เดี๋ยวครูขีดฝั่งนี้ ครูจะขีดให้เป็นมุมแหลมบ้าง นักเรียนขีดไว้เลย หนูขีดเส้นตรง ตัดเลย ทีนี้ หนูเกิดจุดตัดตรงนี้ใช่ไหม เกิดไหมคะ จุดไว้เลย หนูกำหนดจุดตัดนี้เลยให้เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษอะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำกับ C อะไร CD ครูเอาเป็น O แล้วเส้นตัดนี้ครูให้ชื่อ E E M ให้หนูตั้งชื่อของเส้นตัดนี้ นะคะครูให้เป็น E M ตั้งหนึ่งตัว จุดตัดที่จุด O ให้เขียนจุดตัดไปด้วย หนูไม่จำเป็นนะคะ ต้องให้เหมือนคุณครู คุณครู จะวัดมุมแย้งคือมุมนี้ มุมที่หนึ่งนี้กับมุมที่สองตรงนี้ ฉะนั้นดูนะครูวัดมุมนี้ ครูวัดเลยค่ะ ถ้าใครใช้วงเวียนที่มันใสอ่ะหนูก็จะรู้เลยครูเขียนเลขหนึ่งกำกับไว้ เพราะว่าครูต้องการวัดมุมนี้ ฉะนั้นคุณครูก็จะดู แขนของมุมด้านนี้ที่กางออกไปนะคะ ครูจะดูทางซ้ายมือ หนูอาจจะเขียนกำกับไว้ เมื่อคุณครูมองไม่เห็น คุณครูก็ต่ออะไร ต่อเส้น นักเรียนต่อขึ้นไปเลย จะต่อเป็นเส้นปะก็ได้ จุดกึ่งกลางทาบไปที่จุดตัดของเราหรือจุดยอดมุมของเรานะคะ ทับ ให้เส้น0 องศาทับไปที่ส่วนของเส้นตรง AB พอดี ให้จุดกึ่งกลางอยู่ที่จุดตัดนี้ ครูต้องการวัดมุมนะคะ ต้องการทราบมุมทางด้านนี้ที่คุณครูเขียนไว้เลข1ครูก็ดูทาง ซ้ายมือองศาทางซ้ายมือ ทับให้พอดีนะ ไปที่ 10 20 30 40 50 60 65นะคะครึ่งหนึ่งพอดีก็คือ65คุณครูก็จะมาเขียนตรงนี้ว่า65 องศา ครูสร้างมุมนี้แล้วเดี๋ยวครูจะสร้างมุมฝั่งนี้ เสร็จแล้วสร้างอีกมุมหนึ่งเลยแล้ววัดดูเช็คดูด้วยว่ามันได้ตามที่ต้องการหรือเปล่าเสร็จแล้วครูจะมาวัดมุมนี้มุมที่2มุมนี้ครูก็เอา จุดกึ่งกลางเนี้ยทับไปที่จุดอะไร จุด E ทับไปพอดี ครูต้องการวัดมุมที่2มุมนี้ครูก็ดูองศาด้านในนะคะ องศาด้านในที่ทับไปทางศูนย์ศูนย์อยู่ด้านในดูด้านใน กลางออกไป ทับพอดีกลางออกไป65 50 60 65ครูจุดไว้ จากนั้นครูใช้ ไม้บรรทัดลาก ไม่จำเป็นต้องลากไม้ถึงจุดนี้ หนูแค่ลากผ่านจุด E มาให้ได้ความยาวพอสมควร คุณครูวัดซ้ำอีกหนึ่งครั้ง นะคะเพื่อเช็ค65 พอดีนักเรียนดู ทุกครั้งให้วัดเช็คอีกหนึ่งครั้งนะคะได้65พอดีแล้วคุณครูก็เขียนมุมนี้มีขนาด65 องศา ครูตกแต่งด้วย นะถ้ามันยาวหนูลบตกแต่งให้มันสวยงามให้ใช้ดินสอในการสร้างนะคะ เป็นเส้นตรง C C อะไร CD ชื่อนี้ โจทย์กำหนดให้นะคะเราจะได้เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD นะคะ ที่มีมุมแย้ง คู่หนึ่งมีขนาด65 องศา ใครเสร็จแล้วทำข้อที่2นี้เลย ข้อที่2สร้างเส้นตรง DE ให้ผ่านจุด K และขนานกับเส้นตรง GH หนูก็เหมือนเดิม ขีดไปเหมือนเดิมอันนี้ เหมือนเดิมหนูก็ขีดไปเหมือนเดิมนักเรียน เกิดจุดตัดเหมือนเดิมทำเองอันนี้ ทำเองเกิดจุดตัด จะเอามุมไหนล่ะ จะต้องมีเส้นขนานฝั่งนี้นี่ดู เลือกเลย เส้นเนี้ยจะเป็นคนละฝั่งกับอันนี้นะอย่างอันเนี้ย ทีนี้คุณครูจะสร้างมุมนี้บ้าง คุณครูจะเขียนไว้ว่าเดี๋ยวครูจะสร้างมุมนี้ครูได้ K ครูกำหนดเส้นตรง K M แล้วกัน คุณครูก็กำหนดชื่อจุดตัดของคุณครูให้เป็น O อย่างเงี้ยคุณครูก็วัดมุมครูต้องการมุมนี้นักเรียนถ้านักเรียนเขียนตัวเลขกำกับไว้อะ protractor ของเรามันใสเราก็จะเห็นได้ ทับพอดีให้ทับพอดี อันนี้ครูต้องการวัด มุมทางด้านหนึ่งครูก็จะดูองศาที่ศูนย์แขนของมุมทับไปที่ศูนย์ศูนย์นี้อยู่ด้านในครูก็ไล่ไป90 100นะ ครูเอา100นะคุณครูก็จะได้100องศา บางทีความคลาดเคลื่อนของเราอาจจะอยู่ที่ดินสอ นะเราต้องนิยมทำให้ดินสอของเราแหลมนะคะแล้วคุณครูก็จะสร้างมุมแย้งฝั่งนี้มุมที่2ฝั่งนี้ ครูก็ใช้ protractor จุดกึ่งกลางข้ามไปที่จุด K ครูจะวัดมุมด้านในคุณครูก็ดูแขนของมุมที่มาทาง0องศาด้านนี้ไล่ไปเรื่อยๆที่100พอวัดเสร็จแล้วหนูต้องเช็คอีกหนึ่งครั้งนะ คุณครูก็จะเช็คก่อนที่คุณครูจะตัดสินใจว่าใช่ไหมคุณครูจะเช็คหนึ่งครั้ง ทับพอดี100องศาพอได้วัดได้แล้ว100องศา พอดีหรือเปล่าเนี่ยบางทีอยู่ที่ จุด K 100องศาพอได้แบบนี้แล้วคุณครูก็จะเป็นยังไง ลบนิดหนึ่งให้เส้นมันยาวพอประมาณ ตรงนี้มีขนาด100 100 องศา เส้นตรง D E มันจะเป็นคนละฝั่งกับอันนี้ มันอยู่ที่จุดที่เขากำหนดให้นั่นเอง ขึ้นมาเส้นหนึ่ง ลากมา จะใช้ ลากมาเลย ไม่ได้บอกว่ามันยาวเท่าไหร่ ให้ลาก เส้นตรงเดี๋ยวให้มีหัวลูกศรเลยนะ ให้ลากมา ครูย้ำนะ แต่ละคน จะมีขนาด เราอาจจะมีขนาดใกล้เคียงกัน แต่เราอาจจะมีขนาดไม่ เหมือนกัน ลากมาเลย ย้ำนะ เราอาจจะใกล้เคียงกันมันอยู่ที่บางคนเฉียงมากเฉียงน้อย ลากมา ให้ผ่านจุดคอ ไอ้ตรงนี้ลากให้ลากอิสระเลยนะ คุณครูให้นักเรียนลากอิสระเลย เกิดจุดตัดไหม เกิดจุดตัด ถูกต้องไหมคะ ให้ลากส่วนของเส้นตรงพอเกิดจุดตัดไหมคะ เกิด กำหนดจุดตัดอะไรดี เอาจุดตัดอะไรดี เป็นตัวอักษรอะไรดีคะ เอาตัวอะไรดี งอใช่ไหมอ่ะงอ หนูที่จุดตัดหนูเขียนตัวอักษรงอลงไปให้ได้รูปนี้ก่อน ใส่อะไรไปด้วย คุณครูใส่อะไรด้วย ใส่หัวลูกศรให้ได้ตรงนี้ก่อน ทุกคนให้ได้ตรงนี้ เดี๋ยวครูเดินดู ให้ได้ตรงนี้ก่อน ยังไม่ได้ทำอะไรเลยตรงนี้ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ให้ลากไว้ก่อน ให้ลากไว้ก่อน เดี๋ยวดูว่าได้เหมือนกันหรือเปล่า ใส่หัวลูกศรไปด้วย ต่อไป มาดูที่นี่นักเรียน มุมนี้ มุมนี้ลูก มุมนี้ มุมนี้ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะ นักเรียนดูตรงนี้นะคะ ทุกคนดูตรงนี้ วัดมุม ก ง กงค ให้มีขนาด วัดสิ มุมกงค ดูซิวัดซิมีขนาดเท่าไหร่ หนูวัดก่อนมีขนาดเท่าไหร่ให้แต่ละคนวัดมุมของตัวเอง ว่ามีขนาดเท่าไหร่ วัดนะ ถ้าเกิดกรณีของคุณครู คุณครูมองเห็นไหม คุณครูมองเห็นไหมไม่เห็นเราทำยังไง ถ้านักเรียนเกิดกรณีแบบของคุณครูที่มองไม่เห็นหนูทำยังไงคะ ขีดเส้นหนูจะต่อแขนลงไปเลยต่อแขนลงไปเลย มันมองไม่เห็นเราต่อแขนออกไป นะคะ วัดมุมนี้ ของคุณครูดูนะ เวลาดูครูเส้น0 องศาครูทาบไปทางแขนด้านซ้าย ครูดูองศาด้านนอกทุกคนจะดูองศาด้านนอกเหมือนกันของคุณครูอยู่ที่65ของคุณครูอยู่ที่65ของคุณครูอยู่ที่65คุณครูเขียนเลย65องศากันลืมของคุณครู65องศา65องศา อ่ะเดี๋ยวต่อไป หนูรู้แล้วมุมนี้ ถูกต้องไหมคะหนูรู้แล้วมุมนี้ทีนี้ ของคุณครูดูดีๆเราเหมือนลากเส้นตัวเนี้ยลากเส้นตรงอันเนี้ยมาเป็นเส้นตัดขวางทีนี้ ครูต้องการทำยังไง ให้มุมที่อยู่บนข้างเดียวกัน ของเส้นตัดขวางนี้ มุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางนี้ต้องมีขนาดเท่าไหร่รวมกันได้เท่าไหร่180 องศาฉะนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราต้องสร้างมุมตรงนี้ที่อยู่ฝั่งเนี้ยเนี่ยคุณครูวงไว้ก่อนนะมุมที่อยู่ฝั่งเนี้ยให้ได้100รวมกันรวมกับมุมนี้ของครูที่ได้65เป็น180 องศาครูจะต้องเอาอะไร ทุกคนเขียนตรงนี้เลยเอาอะไรคะ180 องศา มาลบด้วยมุมของตัวเองของคุณครูลบด้วยอะไร คุณครูลบด้วย65ให้เขียนไว้เลย ได้เท่าไหร่ ของครูได้100เท่าไหร่ ของคุณครูได้110เท่าไหร่15แต่ของนักเรียนได้115ไหม ไม่อ่ะเดี๋ยวคุณครูไปดูว่าของนักเรียนได้เท่าไหร่ ของคุณครูคุณครูจะต้องวัดมุมนี้ให้ได้115เดี๋ยวให้นักเรียนทำตรงนี้ก่อนทุกคนทั้งเรียนปลายทางด้วย เขียนตรงนี้เลย ครูต้องวัดตรงนี้แต่ยังไม่ทำเธอทำของเธอก่อน เขียนเลย180ลบกับมุมของตัวเองคือ60อะไร61เอามุมนี้ไม่เอาเอาแค่เหมือนของคุณครูเท่านั้นทำแค่ให้เหมือนของคุณครูเท่านั้นเดี๋ยวคุณครูเดินดูของหนูต้องสร้างที่อะไร110อ้าวสร้างที่เท่าไหร่ ดูให้ดี เราต้องสร้างที่เท่าไหร่100อะไร ลบสิ ช่วยเพื่อนลบ ได้ยังรู้ยัง เดี๋ยวพร้อมกันทุกคนต้องทราบก่อนว่าตัวเองจะสร้างมุม ได้ยังรู้ยังรู้แล้ว ทุกคนรู้แล้ว นักเรียนจะสังเกตได้ว่ามุมที่นักเรียนจะสร้างต่อไปมันจะเป็นมุมอะไร มุมอะไรคะ มุมแหลมมุมฉากมุมป้านมุมตรงมุมอะไรคะ มุมป้าน เราจะได้สร้างมุมป้านกันทีนี้ได้ยัง นักเรียน ได้ยังหยิบ protractor ขึ้นมา จุดกึ่งกลาง จุดกึ่งกลางตรงนี้ ทุกคนดูจุดกลางของตัวเองใครที่เป็นรูปวงกลมจุดก็ได้ ทับไปที่อะไรจุดอะไร จุดคอ ให้เส้น0 องศาทับไปที่ส่วนของเส้นตรงนี้พอดีนี่จุดนี้จุดนี้เดี๋ยวครูเดินไปดู ให้พอดีนี่พอดีไหม ทับไปที่นี่พอดีแล้วก็ดู ได้ยังได้ยัง แล้วก็ไปจุดที่องศาของตัวเองทำรูปนี้ให้เหมือนคุณครู จุดตรงนี้จุดกึ่งกลางทับไปที่จุดคอตรงนี้ทับให้พอดีนะ จากนั้นหนูดูของคุณครูไปที่100อะไร15ครูก็ไล่ไปเราทำเหมือนกันดูองศา ด้านนอก0ไล่ไปเลยนะคะ ที่ของคุณครู115คุณครูจุดไว้ จุดไว้นะไม่ได้ขีดนะเนี่ยจุดไว้ก่อน จุดไว้ ลากเส้นปะพอจุดไว้นักเรียนจุดไว้นะจุดไว้นะคะจุดไว้อันนี้คุณครูจุดไว้ เดี๋ยวมันจะเริ่มไอ้นี่แล้วถ้าเราปากกาเราไม่แหลมนะมันอาจจะเบี้ยวเล็กน้อยเราจุดไว้ จะใช้ protractor ลากก็ได้แต่คุณครูจะใช้ไม้บรรทัด จุดไว้ยัง แล้วก็ลากมาเลย ถ้าเราลากตั้งแต่ตรงนี้หนูจะได้ส่วนของเส้นตรงเส้นนี้ที่เป็นยังไง ยาวเป็นยังไง ยาวมากถูกต้องไหม ถ้าหนูลากตั้งแต่ตรงนี้มาเลย หนูจะต้องลากให้มันผ่านจุดอะไรจุดอะไรคะนักเรียน จุดคอถ้าหนูลากตั้งแต่ตรงนี้มาจนถึงตรงเนี้ยหนูสมมุตินะหนูจะได้เส้นตรงที่มันเป็นไง ยาวไหม ยาวหนูต้องเป็นยังไงเองแก้ปัญหาให้ได้หนูไม่ต้องลากให้มันยาวขนาดนี้หนูเป็นยังไงคะ หนูลบออก หนูอย่ายาวแบบนี้นะลูกเอาให้มันเป็นยังไง พอดี ใครเสร็จแล้วลากเลย ให้มันเป็นพอดี ลากเส้นตรงเส้นตรงนี้หนูตั้งชื่อว่าอะไรดี ตั้งชื่อให้เหมือนกันตั้งชื่ออะไรดีคะ เอาอะไรดี เอาอะไรดี รอดอใช่ไหม ทหาร รอดอ เราลากเส้นตรงรอดอ ผ่านจุดอะไรแล้วจุดคอตรงนี้หนูใส่อะไรให้ด้วยใส่อะไรคะ ใส่ขนาดของมุมที่หนูได้ของคุณครูได้115คุณครูก็ใส่115องศาใส่องศาด้วย องศาจริงๆมันเป็น วงกลมๆนะคะ ใจเย็นๆได้แล้วเส้นตรง หนูไม่ต้องลากตั้งแต่นี่มาจนถึงนี่นะหนูเอาแค่เอาไม้บรรทัดทาบแล้วหนูก็ลากให้มันพอดีเราจะได้ เส้นตรง นะคะเราจะได้เส้นตรง รอดอ นะคะ หนูเขียนนี้และเขียนไปด้วยจะได้ นะคะ จะได้ ส่วนของเส้นตรงรอดอ ขนานกับอันนี้คุณครูใช้ดินสอเขียน ขนานกับเส้นตรง กอะไร กขอตามที่โจทย์กำหนดก ขอ ครูเขียนไม่ ขนานกับเส้นตรงกข ผ่านจุดอะไรด้วย หนูเขียนบรรยายไป ผ่านจุด ดอกคอ เขียนบรรยายไปนิดหนึ่ง แค่นี้เองทำยากไหม ทุกคนแต่ละคน โดยส่วนใหญ่ในห้องเรียนนี้ จะได้อะไรลูก จะได้ไม่เหมือนกันอันนี้ดูของเพื่อน หนูเขียนตรงนี้ด้วย นันนิชาหนูเขียนนี้ด้วย100อะไร117องศาเดี๋ยวครูจะวัดของเพื่อนนะ100ใช่ไหม117องศาของเขาอยู่ตรงนี้โอเคใช้ได้หนูเขียนอะไรด้วย เขียนองศาข้างในนี้ด้วยเพราะว่าแต่ละคนแต่ละคนได้ไม่เท่ากัน อันนี้ของเพื่อน เก่งมากนะทีนี้อีกหนึ่งข้อ หนูจะลากอย่างไรก็ได้เริ่มต้นให้หนูอะไร ลากเส้น ลากเส้นตรง บางคนอาจจะลากแบบไม่เหมือนครั้งก่อนอาจจะลากแบบนี้มั่งดูนะ ลากแบบไหนก็ได้นักเรียนดู สมมติ ครูไม่อยากลากลงแบบนี้แล้วครูอยากลากแบบเฉียงๆบ้าง ครูอยากลากแบบนี้นะ ครูลากเส้นตรง หนึ่งเส้น ทำเหมือนเดิมหนูลากอะไรเลย ลากเส้นตรงมาหนึ่งเส้นหนูใส่หัวลูกศรด้วย เราจะสร้างเส้นตรงให้ผ่านจุด จอ เดี๋ยวเราจะให้จุดจอนี้เป็นจุดตัดของเราและขนานกับกรอลากแบบไหนก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องลากตรงมาอย่างเดียวหนูลากแบบไหนก็ได้ลากแบบนี้ก็ได้ หรือบางคน อันนี้เป็นจอจานนิดหนึ่ง หรือบางคนจะลากแบบนี้ก็ได้ อันนี้ ให้ลากแบบไหนก็ได้โอเคไหม ลากมาหนึ่งเส้น จากนั้น หนูจะวัดฟังนะ หนูเลือกเลยหนูจะให้ วัดมุมตรงไหนก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้กับฝั่งนี้ก็ได้ สร้างมุมที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางหนูจะสร้างมุมทางซ้ายหรือสร้างมุมทางขวาก็ได้สร้างทางนี้ก็ได้หรือสร้างทางนี้ก็ได้ถ้าสร้างทางนี้ต้องวัดมุมนี้กับมุมนี้โอเคไหม ถ้าสร้างทางนี้ก็วัดมุมตรงนี้กับมุมตรงนี้อ่ะที่มันอยู่เส้นตัดขวางเดียวกัน อ่ะดูนะ คุณครูจะสร้างมุมนี้ มุมตรงนี้กับมุมตรงนี้ครูก็วัดมุมนี้ อิสระนะนักเรียน จะสร้างมุมฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ขีดเส้นตรงนี้ก็ได้ของคุณครูคุณครูก็จะเกิดจุดตัดตรงนี้ ครูให้จุดตัดตรงนี้เป็นม อันนี้มันเป็นอักษรภาษาไทยนะหนูต้องให้เป็นภาษาอะไรทั้งหมดเลย ภาษาไทยครูเกิดจุดตัดที่จุดมครูจะวัดมุมที่รอม จอตรงนี้อ่ะครูวัดมุมนี้ ครูวัดแล้วครูทาบไปทางขวามือเส้น0 องศาทับไปทางแขนขวามือดูที่มันกางออกไปของคุณครู0 องศาอยู่ด้านในครูดูขนาดของมุมด้านในกางไป60 องศา กางไป60 องศาคุณครูเขียนไว้60 องศา ของนักเรียนไม่ใช่ว่าจะเท่าของคุณครูไหน อนุวัดหนูเวลาหนูจะวัดทางมุมนี้ใช่ไหมลูก หนูจะวัดมุมนี้หนูดูแขนทางนั้นนี้ โอเคไหมอ่ะดูซิว่ามันกลางไปเท่าไหร่100เท่าไหร่ศูนย์อยู่ด้านใน110หนูเขียนไว้เลยพอเสร็จแล้วหนูเอาออกหนูเขียนไว้เลย110บางคนจะวัดเป็นมุม บางคนจะวัดเป็นมุมป้านมุมแหลมหนูวัดมุมไหน
มุมแหลม
มุมข้างในหรือมุมข้างนอกนี้
มุมไหนครับ
อ่ะข้างใน0 องศาของเธอทับไป จุดกึ่งกลางของเธออยู่ตรงนี้ ข้างในดูศูนย์ในนี้60เท่าไหร่นะ มันไม่ใช่65 60
67
อ่ะ67เขียนไปอ่ะใครได้ของตัวเองแล้วสมมติครูวัดมุมของคุณครูด้านนี้เสร็จแล้วครูก็ต้องมาฝั่งอะไรฝั่งนี้ไปที่จุดจอ จุดกึ่งกลางถ้าไปที่จุดจอให้พอดีให้เส้น0 องศาทับไปที่ส่วนของเส้นตรงพอดีจุดกึ่งกลางอยู่ที่จุดจอ คุณครู ต้องการมุมด้านไหนด้านนี้ ฉะนั้น ครูต้องการมุมนี้นะคะมุมนี้ครูต้องการมุมจอมุมนี้นะ ก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนเขียนอะไรก่อน180องศา ลบด้วยมุมภายในที่ครูรู้แล้ว60องศาคุณครูต้องสร้างอีก120องศา ครูวัดมุมด้านนี้นะ ครูให้เส้น0องศากลางไปทางด้านนี้ ดูไปที่120องศา ดูไปมันจะได้มุมป้าน เสร็จแล้วครูจุดไว้ จากนั้นขีดเส้น สร้างมาแล้วต้องเป็นมุมป้านนะลูก ถ้าใครกำหนดมุมแรกเป็นมุม ครูได้แล้ว ถ้ายาวขีดลบให้พอดี ตกแต่งให้สวยงาม ครูกำหนดจุด ชอ ครูกำหนดให้เส้นชอลอ ขนานกับ กรอ นะคะ เส้นชอลอขนานกับกรอผ่านจุด จอตรงนี้มุมตรงนี้ของคุณครูมีขนาด120องศา นี่ได้แล้ว